สวัสดีค่ะ ชาววันอังคารทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคนที่เกิดวันอังคารในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เป็นการเปิดแบบโดยรวมแล้วก็โดยกว้างเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนได้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ นกเปิดไพ่เอาไว้แล้วนะคะ ชาววันอังคารนะคะ ช่วงนี้พลังงานของคุณนะ เอ่อ น่าจะอยู่ในช่วงของ การสับสนนะคะ หรือว่า คุณรู้สึกว่าต้องเลือกหรือว่าต้องจัดการอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ คุณอาจจะคุยกับใครสักคนหนึ่งแล้วก็อาจจะใช้เวลาที่จะ เรียนรู้กันมาสักระยะหนึ่งแล้ว บางท่านบางคนก็นานแล้วนะคะ คุณค่อนข้างคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ แต่ความสัมพันธ์นี้ไม่ชัดเจนสักทีนะที่นกเห็น คุณอาจจะเจอกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ขึ้นสองดาบเนี่ย อืม หรือว่า เขาแบบอาจจะมีช้อยมีตัวเลือกหรือว่ามีคู่แข่งทางความสัมพันธ์ก็ได้นะ คุณ คุณน่าจะไปเจอคนที่เขาอาจจะมีเสน่ห์นะคะ มีความโดดเด่นนะคะ เป็นคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงก็ได้นะคะ ที่นกเห็นนะ อาจจะอยู่ในสถานะของ คนคุยนะคะ อ่า คนคุยแล้วก็ คุณก็รู้สึกดีกับเขาผูกพันกับเขานะคะ คนคนนี้เนาะ คือจริงๆคุณน่าจะ ลึกๆแล้วคุณก็ มีใจให้กับเขามากๆแหละ คุณอาจจะอยากที่จะ ให้เขาเปิดใจให้กับคุณมากกว่านี้นะคะ คุณอาจจะไปเจอคนที่มีคนเข้าหาเยอะนะคะ อาจจะเป็น ชาว ราศีกรกฎก็ได้นะคะ ชาวราศีกุมนะคะ เป็นคนในเครื่องแบบหรือเป็น คนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงนะคะ ที่นกเห็นนะ จากหน้าไพ่นะคะ อือฮึคือคุณอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้แหละ แต่สิ่งที่คุณคาดหวังก็คือ อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันชัดเจนขึ้นนะคะ มากกว่าเดิมนะ โอเค เรามาดูกันว่าคุณเจออะไรมาคะ ชาววันอังคารที่ผ่านมา ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย อ่าหนึ่งไม้นะคะ คุณอาจจะเจอกับคนที่เป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ อาจจะได้คุยได้เริ่มต้นสานความสัมพันธ์กันแล้วนะคะ บางท่านบางคนอย่างที่นกบอกคุยกันมานาน บางคนก็เพิ่งที่จะเริ่มคุยกันนะคะ เจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารก็ได้ค่ะ นะ คุณอาจจะคุยกับคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้ สิ่งที่คุณ ที่ผ่านมาเขาอาจจะกักความสัมพันธ์นะคะ คนคนนี้ กักความสัมพันธ์แต่ เขาก็ชอบคุณรู้สึกดีกับคุณนะคะ รู้สึกว่าเคมีตรงกันรู้สึกว่า คุณกับเขามีความเข้ากันได้ดีนะคะ แต่เหมือนกับว่าตัวเขาเองก็ไม่ตัดสินใจที่จะอะไรยังไงกับความสัมพันธ์สักทีนะคะ อ่า คุณอาจจะเหนื่อยในความสัมพันธ์ อาจจะรู้สึกว่าทำงานหนักในความสัมพันธ์แล้ว หรือ ที่ผ่านมาคุณค่อนข้างที่จะพยายามนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ใช่สำหรับคุณนะคะ บางท่านบางคนคุยกับคนทางไกลนะคะ ต่างชาติก็ได้นะ หรือเป็นชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันย์มังกร ชาวธาตุลมค่ะ เมถุนตุลกุมนะคะ ได้พบได้คุยกันรู้สึกถูกใจถูกคอ รู้สึกว่าคนคนนี้ใช่นะคะ อ่า คือเหมือนกับคุณอาจจะเจอคนที่เขายังมีกำแพง กับคุณอยู่ ยังไม่ได้เปิดใจขนาดนั้นนะคะ ความสัมพันธ์มันเงียบๆนิ่งๆนะคะ ที่นกเห็นนะ อืม เหมือนเขากักความสัมพันธ์อยู่นะคะ เจออะไรมาอีกคะชาววันอังคาร ขึ้นเดท โอ้โห The Empress คือ คุณและเขาอาจจะมีวัยที่แตกต่างกันก็ได้นะคะ ทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ขยับสักที หรือไม่งั้นก็คือว่าอาจจะมีเรื่องของคนเก่าๆนะคะ ที่เขา เขายังแบบไม่พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณสักที หรือมันมีผลกับความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ อืม เขาอาจจะยังไม่ลืมคนเก่า ยังรอคนเก่าอยู่ก็ได้นะคะเนี่ยนะ สิบถ้วย The World คุณอาจจะคุยกับเขานะคะ เขายังไม่ชัดเจนกับคุณนะ เป็นชาวต่างชาติก็ได้ คนไกลก็ได้ คนที่ เป็นคนเก่ง คนที่มีความรู้นะคะ ความสามารถนะคะ นะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณเจอมา แล้วก็เขาไม่ชัดเจนกับคุณนะคะ ชาววันอังคาร มาดูกันหน่อยว่าเขานะคะ เขารู้สึกอย่างไรนะคะ รู้สึกยังไงกับคุณคะ อ่า ขึ้นเดท สองถ้วย จริงๆนกมองว่าตัวเขาเองอ่ะ อืม เขารู้สึกยังไงกับเราคะ เป็นไพ่รอคอยเนาะ คือจริงๆนกว่าเขายังอยากที่จะเรียนรู้คุณนะคะ อ่า นะ อยากที่จะศึกษาความสัมพันธ์นี้นะคะ ยังอยากที่จะไปต่อกับคุณ แต่ทีเนี้ย อืม ตัวเขาเองอาจจะยังแบบ เพิ่งจบความสัมพันธ์มาก็ได้ แล้วตัวเขาก็อยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ แต่เขาอะอาจจะยังไม่ได้อยากที่จะรีบในความสัมพันธ์นี้ อยากที่จะค่อยๆที่จะเรียนรู้กันไป ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ตัวเขาเอง น่าจะเพิ่งเจ็บ แล้วก็เพิ่งจบกับความสัมพันธ์มานะคะ จริงๆเขาก็อยากที่จะคบกับคุณจริงจังกับคุณนะคะ แต่เขาไม่ได้อยากที่จะรีบในความสัมพันธ์นี้นะ อ่า คุยกันไปก่อนนะคะ แล้วก็ในอนาคต ก็อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะที่นกเห็นนะเขาก็รู้สึกดีกับคุณมากๆนะคะรู้สึกว่า เอ่อ คุณและเขาเข้ากันได้ดีมากๆนะคะหรือว่าคุณเป็นคนรักที่ดีได้นะ เพียงแต่ว่าเนี่ยขึ้นแปดเหรียญนะนกมองว่าเขาอาจจะ ไม่ได้รีบในความสัมพันธ์ค่อนข้างช้านะคะขึ้นไพ่ Hermit ด้วยเมื่อกี้นะ คือเขาจะ ไม่รีบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ หรือเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนนะคะ ขอดูนะคะว่า คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคะ สิบเหรียญหนึ่งไม้นะคะสามเหรียญนกมองว่าตัวคุณเองก็รู้สึกพึงพอใจกับเขามากๆนะคะ นะแต่ก็ คือคุณก็คาดหวังแหละค่ะนะเขาน่าจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าใช่นะคะ คุณรู้สึกว่าใช่มากๆคุณอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาแหละนะคะ แต่เขาอาจจะมาไม่หายกับคุณณตอนนี้นะคะคุณกลัวค่ะคุณกลัวว่าเขาจะกลับไปในความสัมพันธ์เก่าๆด้วยนะคะคุณรู้สึกดีกับเขามากๆคนคนนี้นะคะ อ่า คุณอาจจะพร้อมที่จะรอก็ได้รอที่เขาจะ เคลียร์ความรู้สึกกับคนเก่าๆ ให้จบไปอะไรอย่างเงี้ยคุณไม่ได้รีบนะคะคุณก็พร้อมที่จะรอเขานะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยเนาะ เก้าถ้วย Nine of Cups นะคะเด็กถือดาบ บางท่านบางคนคุยกับคนที่เด็กกว่านะคะหรือว่ามีความแตกต่างกันทางฐานะทางสังคมนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์นกว่า ยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะคะ อ่าอาจจะแบบ อืม นกว่าจะมีการเคลียร์กันเกิดขึ้นตัวเขาเองอาจจะต้องเคลียร์นะคะความสัมพันธ์เก่าๆให้มันจบไปนะให้มันชัดเจนให้มันถูกต้องนะคะหมายถึงว่าถ้ามีเรื่องของคนเก่าๆเข้ามาทำให้ ให้ความสัมพันธ์นี้มันมัน มันมีอุปสรรคอย่างเงี้ยมันก็จะต้องมีการเคลียร์นะคะแล้วก็ เขาน่าจะเคลียร์จัดการความสัมพันธ์เก่าๆแล้วก็ ทำอะไรที่มัน ที่มันชัดเจนกับคุณมากขึ้นนะคะแล้วก็ เป็นอะไรที่แฟร์กับคนวันอังคารน่ะ อืม ที่แฟร์ชัดเจนแล้วก็ คือ แสดงออกถึงความรู้สึกที่ว่าเออเราอ่ะมีค่าสำหรับเขานะเขาต้องเคลียร์นะคะเออ เขาน่าจะเคลียร์แหละนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ก็คือว่า ความสัมพันธ์ก็อาจจะยังไม่ชัดเจนนะเขาอาจจะพยายามเคลียร์นะคะ เคลียร์ความสัมพันธ์เก่าๆให้มันจบไปหรือความรู้สึกของเขาเองนะคะแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นมั่นคงหรือว่ารู้สึกมั่นใจในตัวเขามากขึ้นนะคะแต่ถามว่าชัดเจนไหมนกว่ายังนะคะก็ยังไม่ชัดเจนเพียงแต่ว่าเขาอาจจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ให้คุณรู้สึกดีขึ้นแล้วก็รู้สึกมั่นคงขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ อ่าทีนี้คนโสดนะคะเรามาดูคนโสดกันบ้างนะคะ คนโสดเนี่ยนกมองว่าตัวคุณเองนะคะยังแบบ ยังไม่ค่อยเปิดใจสักเท่าไหร่นะคะหมายถึงว่าถ้ามีคนเข้ามานะเดี๋ยวนกขอขยายสองดาบนะคะ ตัวคุณเองอ่ะอ่ามีมีมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะแต่ถ้าไม่ชัดเจนหรือคุณไม่สามารถที่จะ ควบคุมความสัมพันธ์ได้นกรู้สึกว่าตัวคุณเองยอมที่จะโสดดีกว่าหรือว่าถ้าคนที่เข้ามาไม่ใช่นะคะ คุณก็ เหมือนไม่เปิดใจเลยนะคะถ้าไม่ไม่ใช่ก็คือจบไม่ไม่ไม่สานต่อเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณน่าจะ ชอบควบคุมความสัมพันธ์นะคะคุณจะรู้สึกปลอดภัยนะอืมถ้าควบคุมไม่ได้คุณรู้สึกว่า มันมันมันยังไงอ่ะคุณก็จะไม่อยากที่จะสานต่อนะคะตัวคุณเองในช่วงนี้นะคะค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะนะคุณอาจจะดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะรักสวยรักงามมากขึ้นดูแลสุขภาพมากขึ้นนะคะสำหรับคนที่เป็นผู้ชายก็ดูแลตัวเองมากขึ้นเช่นกันนะคะ เอ่อนกมองว่า ตัวคุณนะคะในในตอนนี้อาจจะแบบว่า อยากจะเจอคนที่รู้สึกว่าเติมเต็มให้กับคุณนะคะ คุณก็แอบเหงาเหมือนกันนะคะอาจจะโสดมีคนคุยก็ได้นะคะในช่วงนี้นะคุณต้องการคนที่แบบว่าเข้ามาแล้วดูแลคุณได้จริงๆดูแลในเรื่องของความรู้สึก ในเรื่องของจิตใจก็ได้นะคะตัวคุณเองนะคะอยากจะได้ความสัมพันธ์ที่สามารถที่จะพัฒนากันไปในรูปแบบที่มันคบกันจริงจังมั่นคงได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ คุณอาจจะต้องรอเวลานะคะกว่าจะเจอคนที่ใช่นะคะเอ่อสำหรับคนโสดนะอาจจะต้องรอเวลานะ สามเดือนหกเดือนนะคะที่ที่จะเจอคนที่แบบว่า เอ่อมีเกณฑ์ที่จะคบจริงจังได้นะคะถ้าเข้ามาในช่วงนี้นกมองว่าคุณอาจจะ ยังไม่เปิดใจให้กับเขานะคะอืมยังไม่เปิดใจให้ แต่ว่า แต่ว่าถ้าหลังจากนี้ไปนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่คุณ รู้สึกใช่และสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้นะคะช่วงนี้คุณน่าจะโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินนะคะการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะถ้าเจอคนที่ไม่ใช่ก็เหมือนกับว่าเออก็ไม่อยากเสียเวลาเนาะก็ไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยคุณคิดเหมือนประมาณว่า โสดสวยมีตังอะไรอย่างเงี้ย เรามีชีวิตที่ดีได้โดยที่เรา เราไม่ต้องมีแฟนก็ได้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่ามีแล้วมันไม่ใช่อะนะ มันไม่ถูกใจ มันไม่ตอบโจทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นกมองว่าอย่างนั้น เพราะว่าชาววันอังคารก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็มีคนเข้าหาเยอะแหละนะ แต่คุณอยากจะได้คนที่ใช่จริงๆเท่านั้นนะคะ นกมองว่าตัวคุณเองอะมีคนเข้าหาเยอะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ไม่ได้ปิดใจนะ ไม่ได้ปิดใจ ถ้ารู้สึกว่าใช่นะคะ คุณมีใจให้กับเขานะคะ คุณก็พร้อมที่จะเดินต่อในความสัมพันธ์เช่นกันนะคะ อันนี้จะเป็นคนโสดนะ ก็ไม่แน่นะคะ คนที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ คนโสดนะ เป็นคนในเครื่องแบบก็ได้ เป็นคนทางไกลก็ได้นะคะ อ่า เขาอาจจะเข้ามานะคะ ถูกใจคุณนะคะ ก็อยู่ที่คุณอีกทีนะคะ ว่าคุณจะถูกใจเขาไหม จะเปิดใจให้กับเขาไหมนะคะ โอเค ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายนะคะ ดวงความรักความสัมพันธ์ของ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ คือนกกลับมาทำคลิปนะคะ ประจำวันอีกแล้วนะ ก็จะดูว่าจะมีคนชอบไหมนะคะ ดูกระแสตอบรับก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนดูเยอะ มีคนชอบนะคะ นกก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนนะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะ เจอกับความรักที่ดี แล้วก็คู่ควรนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน